เป็นที่น่ายินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งสำหรับประเทศไทยที่นายมณเฑียร บุญตัน ผู้แทนจากประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นสมาชิกคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการ Committee on the Rights of Persons with Disabilities หรือ CRPD ซึ่งประเทศสมาชิกรัฐภาคีทั้ง 160 ประเทศได้เทคะแนนให้เป็นสมัยที่ 2 โดยนางสาวอนุสรีทัพสุวรรณประจำสำนักเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในฐานะโฆษกประจำรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หัวหน้าคณะผู้แทนประเทศไทยและผู้แทนกระทรวงได้กล่าวถ้อยแถลงรายงานความก้าวหน้าในการขับเคลื่อนงานด้านคนพิการของประเทศไทยในที่ประชุมรัฐภาคีอนุสัญญาว่าด้วยสิทธิคนพิการสมัยที่ 9 เมื่อวันที่ 14-16 มิถุนายนที่ผ่านมาณ สำนักงานใหญ่สหประชาชาติประเทศสหรัฐอเมริกานายมณเฑียร บุญตัน สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติและประธานสภาคนพิการทุกประเภทแห่งประเทศไทยซึ่งพิการทางการเห็นแต่กำเนิดปัจจุบันเป็นหนึ่งในสมาชิกคณะกรรมการว่าด้วยสิทธิคนพิการซึ่งได้รับเลือกตั้งเป็นสมัยที่ 2 ด้วยคะแนนเสียงถึง 102 คะแนนจากสมาชิก 160 ประเทศจัดเป็นลำดับที่ 4 ของการเลือกตั้งจากผู้สมัครทั้งสิ้น 18 คน สาระสำคัญของอนุสัญญาฉบับนี้มุ่งเน้นการส่งเสริมคุ้มครองและให้คนพิการได้มีสิทธิขั้นพื้นฐานอย่างเต็มที่และเท่าเทียมการขจัดการเลือกปฏิบัติการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้จากสภาพแวดล้อมทางกายภาพการขนส่งข้อมูลข่าวสารและบริการสาธารณะการยอมรับความเท่าเทียมกันทางกฎหมายความเสมอภาคทางการศึกษาการทำงานการรักษาพยาบาลและการมีส่วนร่วมทางการเมืองอย่างเท่าเทียมกับบุคคลทั่วไป
เนี่ยหน้าที่หลักของเราก็คือเราจะต้องมีการพิจารณารายงานของแต่ละประเทศรัฐภาคี มีการจัดทำประเด็นซักถามส่งกลับไปยังประเทศนั้น เพื่อให้ กรรมการได้มีโอกาสซักถาม แล้วก็มีข้อเสนอแนะให้ประเทศที่ปฏิบัติตามพันธกรณี ให้มีความก้าวหน้ายิ่งขึ้นนะฮะผมต้องขอขอบพระคุณทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ และ รัฐบาลไทยนะครับ ทั้งกระทรวงการต่างประเทศด้วย แล้วก็ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ขอแสดงความยินดีกับ อาจารย์มณเฑียร บุญตัน ที่ได้รับการ คัดเลือกให้เป็น กรรมการสิทธิคนพิการแห่งสหประชาชาติในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นอันดับที่ดีมากคืออันดับที่ 4 จำนวน 102 คะแนน นับเป็นความภูมิใจของคนไทยทุกคน ทั้งนี้ แสดงให้เห็นถึงการยอมรับถึงความสามารถ ของคนไทย และรัฐบาลไทย ต้องขอขอบคุณทุกฝ่าย โดยเฉพาะกระทรวงต่างประเทศที่มีบทบาทสำคัญ อย่างมากในการ ดำเนินการในครั้งนี้ สวัสดีครับ
และนี่เป็นอีกหนึ่งของความภาคภูมิใจของคนไทยในเวทีโลก นายมณเฑียร บุญตัน ในฐานะคนพิการไทยที่ได้รับการยอมรับจากประเทศสมาชิกสหประชาชาติ พร้อมบทบาทการตรวจสอบการเข้าถึงสิทธิ์ของคนพิการในประเทศสมาชิกรัฐภาคี และการผลักดันของคนพิการให้เป็นหนึ่งเดียวในภูมิภาคอาเซียนต่อไป